สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมที่เขามาเบิ่งในช่องบ่าวดาพาเลาะท่งนะครับ มื้อนี้ พิเศษครับผม ไปหาปลามาได้ปลากดกับปลาคอมาก็เลยสิมาต้ม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ติดตามเบิ่งครับว่า สิแซ่บบ่ นี่แหละครับผมเครื่องปรุงก็มีประมาณนี้นะครับผม ได้ปลาแม่ไข่มาได้พี่น้อง ดูครับผม ปลาคอกับไข่ปลากดกับไข่ครับผม ต้มใส่มดแดงครับ เครื่องปรุงผมก็เตรียมมาเบิดละ หอมอิหยังกะ เก็บเอาในสวนนี่แหละครับผมเนี่ยปลูกไว้ ปลูกเองกินเองครับผม ไม่ได้ไปซื้อตลาดโรคภัยมันหลายพี่น้องเอ้ย หม้อก็ตั้งไว้เรียบร้อย ครับผม ใส่เครื่องปรุงเลยพี่น้อง ตะไคร้ครับผม ตะไคร้ ใส่ข่าเข้าไป ข่าก็ขุดเอาอยู่ใน สวนนี่แหละครับ ใบมะกรูด นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ อันนี้สูตรบ่าวดานะครับเด้อ ผู้ใดว่า สูตรใดแซ่บก็ลองแนะนำมาเบิ่งครับผมอันนี้สูตรผมเอง เติมพริกเข้าไปครับผม ตำมาเรียบร้อย พริก พริกสดกับกระเทียมตำเรียบร้อยครับผม อ่ะ นี่เติมเกลือ พอประมาณนะพี่น้อง เดี๋ยวหลายมันมีเข้มครับผม ผงแซ่บจังหน่อยครับผม ใส่มันแซ่บครับผม จังหน่อย สำหรับสมผมก็อีใส่เป็นมดแดงเด้อพี่น้อง ครับผม ปิดฝา ทิ้งไว้มันเดือด ครับพี่น้อง เกิดขอผิดพลาดนิดหน่อยครับผมแก๊สเบิดครับพี่น้อง แก๊สปิกนิดหน่อยเบิดเอาเอากลับเข้ามาเฮ็ดทางในเลยครับเอา บ่าวดาก็คิดว่ามีแก๊สเนาะ เดือดแล้วปุดๆแล้ว เติมยังต่อไปครับบัดเนี่ย อันนี้ครับ มดแดง ใส่ไว้มันสมเลยครับ เติมมดแดงเข้าไป โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะโชว์บรรยากาศ ข้างนอก แดดแดดบรรยากาศแดดข้างนอกให้เบิ่งเนี่ย เติมน้ำปลาครับผมนี่พอประมาณ กลายเป็นแก๊สเบิดเลยโอ้ยหามันเลย เดือดปุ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 ดครับ เติมน้ำปลาร้าจังหน่อยนะครับพี่น้อง สูตรบ่าวดาใส่น้ำปลาร้านิดนึง เห็นไหมครับ ต้องใส่หลายใส่ความนัวครับ เดี๋ยวก็ มีที่เด็ดอยู่ได้พี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็ใส่ต้มเป็ดต้มไก่ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวดาสิเอามาใส่ ต้มปลาครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ใบมอนครับ บ่าวดาสิมาใส่ต้มปลาเอาใส่ลงไปก่อนครับมันนี่ น้ำแดงองตรงพี่น้องเอ้ยใส่หมดแดง จะแซ่บ ปึ๊บ เติมผงชูรสจักหน่อย เติมผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าพี่น้อง เฮ้ยว้าวน้ำเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าคือกันเบิด ผงนัวนี่ ครับผมพอมันเดือดแล้วก็ ใส่ปลาเลยครับพี่น้อง อืมปลา โอ้ ปลาคอกับปลากดนี่แต่ตัวไข่ๆ ได้มาเมื่อเช้านี่สามตัวต้มหมดเลยครับพี่น้องไข่วัตถุโตครับเห็นป่ะ ปลากระแยงกับไข่ โอ้เต็มหม้อเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย เอา ปิดฝาไว้ก่อนบัดนี้ ปิดฝาไว้เดี๋ยว จะค่อยมาซีมกันครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งด้วยบัดนี้เป็นไง โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตาใกล้ๆครับ โอ้มันจะแซ่บป่ะครับ จะแซ่บบ่ อ่ะซีมเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อปลาคอพี่น้อง ไข่แตกไข่เต็มเลย แซ่บเนาะเติมน้ำปลานิดหน่อยครับ โอ้มันจะแซ่บพี่น้อง บนเป็นแต่แซ่บแซ่บ เหรอ โอ้ใส่หมดแดง เขาทายพี่น้องเอ้ยกินหอดบ้านหอดซองเนาะ กินน้ำกันนะครับเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องมาบ้านนี่ เสร็จแล้วครับ ต้มปลา ต้มปลาเขาครับนี่ ปลาคอไข่ยั่วๆเลยครับ ตักเอาแต่ตอนปลามานี่ปรากฏ กดไข่เลยครับเพียเต็มท้องเลย อ่ะ แล้วจะกิน ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ มีแก้วบองนะครับแก้วบองนี่บ่าวดาตำเองเลย ข้าวเหนียวมีขนมจีนกับเอ่อน้ำยา พี่ บ้านติดกันนี่เพิ่น เอามาฝากครับผมของแซ่บเลย มีวิธีกินครับผม แจ่วบองครับ กับเนื้อ อืม ครับผมน้อง ยุคโควิดใส่ช้อนกลางพี่น้อง ยอดครับผม อาหาร บ้านๆอาหารค้นหาป่าเป็นที่แล้วครับพี่น้อง เอาบ่าวดาที่ได้กินข้าวด้วยครับบัดนี้ ไปเรื่อยๆมาเถอะครับพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ นี่ได้อำลาพระจากแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าที่ไปหาปลามาสู้เบิ้งครับผม อันนี้เฮ็ดอาหาร หามาแล้วก็มาเฮ็ดสู้กิน สู้เบิ้ง ครับผมสำหรับมื้อนี้ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ